เคยสงสัยไหม ทำไมบางคนเหมือนถูกจักรวาลหนุนตลอดเวลา ในขณะที่บางคนเหมือนเจอแต่เรื่องซ้ำๆที่บั่นทอนใจ บาชาเคยบอกไว้ว่า ความจริงที่คุณเจอไม่ใช่สิ่งตายตัว แต่มันคือเงาที่สะท้อนจากความเชื่อและการสั่นสะเทือนภายในของคุณเอง และกุญแจสำคัญคือทำตามความตื่นเต้น เพราะนั่นคือเสียงของจิตวิญญาณที่กำลังชี้ทาง วันนี้บ๊อบบี้พาทุกคนมาสำรวจคำสอนของบาชาว่าเราจะเปลี่ยนความหมายของสถานการณ์ ปลดล็อกความอุดมสมบูรณ์ และใช้ชีวิตจากความรักที่ไม่มีเงื่อนไขได้ยังไง นี่คือพื้นที่ที่เราจะย้อนกลับไปจำให้ได้ว่า เราคือผู้สร้างชีวิตของเราเอง หรือพูดง่ายๆ ทุกคนก็สร้างชีวิตของใครของมัน เรามีพลังอันเดียวกัน คือฉันคือผู้สร้าง บ๊อบบี้รู้ว่า ธุรกิจของเราทุกคนไม่ได้สะท้อนจากตลาดอย่างเดียว แต่มันคือกระจกสะท้อนพลังงานและความเชื่อ ตัวตนของเราจริงๆ วันนี้บ๊อบบี้จะบอกสูตรที่บ๊อบบี้ใช้เอง และมันเปลี่ยนทั้งชีวิตและธุรกิจได้จริง ทำให้บ๊อบบี้สร้างธุรกิจเริ่มด้วยตัวเองที่ไม่ได้มาจากธุรกิจของครอบครัว และสร้างยอดขาย 100 ล้านได้ ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เพราะบ๊อบบี้รู้และใช้สูตร 5 ข้อนี้ 1. Awareness การรู้ตัว เริ่มจากการที่เรารู้ตัวว่าสถานการณ์ที่เจอมันสะท้อนความเชื่อหรือความกลัวอะไรในใจเรา 2. Decide การตัดสินใจ จากนั้นเราต้องตัดสินใจใหม่ว่าจะให้ความหมายแบบเดิม หรือจะเลือกความหมายใหม่ที่พาเราไปต่อ Embody การเป็น ไม่ใช่แค่คิด แต่เราต้องกลายเป็นสิ่งนั้นจริงๆ ถ้าอยากให้ธุรกิจมั่นคง เราต้อง embody ความมั่นคง ไม่ใช่ไล่ล่ามัน 4. Practice ฝึกลงมือทำ แล้วเราก็ฝึกลงมือทำตามความตื่นเต้นเล็กๆทุกวันจนมันกลายเป็นคลื่นพลังงานใหม่ และสุดท้าย dot transform การเปลี่ยน เมื่อความเชื่อเราเปลี่ยน ธุรกิจเราก็เปลี่ยน โลกทั้งใบของเราก็เปลี่ยน นี่คือวิชาที่บ๊อบบี้อยากฝากไว้ เราไม่ได้แค่ทำธุรกิจ แต่เรากำลังสร้างจักรวาลของเราไปพร้อมๆกัน แต่ปัญหาคือ คนส่วนใหญ่อ่านหนังสือก็แล้ว ทำเทคนิคก็แล้ว แต่ไม่เคยเข้าสภาวะ อ๋อ จริงๆ ทำไม เพราะยังไม่รู้จักความรู้สึกของการอ๋อ ยังไม่ embody กลับเข้ามาในตัวเอง บ๊อบบี้จึงสร้างโปรเจกต์พิเศษนี้ขึ้นมา เกม อ๋อ ยกกำลัง 11 เกมที่จะพาพวกเราที่เป็นเจ้าของกิจการ เข้าสู่สภาวะอ๋อ และเข้าใจกฎของชีวิตทั้ง 11 กฎทำให้ธุรกิจขาขึ้นตลอดเวลา เมื่อเราเข้าสู่สภาวะนี้ได้ก็จะสร้างทุกอย่างที่ใจง่ายๆ ยอดขายของเราจะพุ่งตามความประสงค์ ธุรกิจจะอยู่ขาขึ้นแม้คู่แข่งบนขายไม่ได้ วันที่ 27 ตุลาคม 2568 วันเกิดครูบ็อบบี้เอง รับเพียง 7 คนเท่านั้นนะ ที่จะมาร่วมเล่นเกมกับบ๊อบบี้ แบบเข้าสภาวะกันจริงๆ ราคาพิเศษ 3,900 บาทสำหรับ 7 คนที่ได้เล่นสด ถ้าไม่สะดวกมาเข้าคอร์สออนไลน์เพียง 6,900 บาท แอดไลน์ @ครูบ๊อบบี้ ลงทะเบียนกับทีมงานครูบ๊อบบี้ไว้ได้เลย